ครับ วันนี้โอ้ พอดี แขกรับเชิญมาช่วยครับ มือหนึ่งรถไถ บริษัทงามทรัพย์นะครับ ทั้งขับแมคโครรถไถรถดำซ่อมรถเป็นหมดนะครับ เท่าแก่นะครับเท่าแก่วันนี้ ได้เท่าแก่บริษัทงามทรัพย์ มาดู หน้างานเลย ปรับ ช่วยนะครับ แทนหลานนะครับผมก็ขับรถ ดำออกมาก็เลย กำลัง เป็น น้องเขามาช่วยนะครับ บริษัทงามทรัพย์นะครับเท่าแก่ ใหญ่ มาช่วย โอ้เท่าแก่ใหญ่มาซอยตัวนี้ไหมโอ้ พอดีผมขับรถดำออกมานะครับเลยเจอ น้องเขามาปรับให้เพราะว่าหลานตอนนี้เป็นคน เกตอยู่ฝีมือก็ ใช้ได้อยู่แต่ยังไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งอันนี้บริษัท งามทรัพย์เบอร์หนึ่งเท่าแก่เองนะครับ ทำเป็นหมดทุกอย่างนะครับ สุดยอดเลยครับ พอดี ผมเลยขับรถดำออกมาก็เลย ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ดินมันฝนตกก็เลยงานเข้าครับ ธรรมดาก็ทำง่ายอยู่ ก็เลยมาช่วย แกเล่นมาเล่นด้วยก็เลยมาช่วยทำปรับทางให้นะครับเพราะว่าเบอร์ สอง ปรับอยู่ลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับลูกหลาน เพราะว่ามือหนึ่งตอนนี้ เราวุ่นอยู่นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับช่องนามศรีรุ่งเรืองนะครับ ช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ กำลังหัดทำนะครับ เป็นไหน ว่ามันผู้ใดวู้ <laughs> ประท่านห่างงามทรัพย์ตัวนี้เออ
นี่แต่มันอยู่ข้างหน้ามันมีหอยอยู่
เป็นไหน คือบ่ <laughs> นี่กำลังว่าที่ให้แล้วบ่มองนี่
คืออยู่ แล้วนี่
ความสูงเดี๋ยวสิให้สร้างมาส่องกล้องให้
เดี๋ยวมันต้องนี่ต้องเฮ็ดทางนี่เข้าไปเทให้ได้ก่อนเพราะนี่เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
แต่ อืม ฝนตก วันเดียวนะครับงานเข้าเลย ตอนนี้ต้อง ทำถนนทำทางใหม่นะครับ ทำถนนทำทางใหม่ เดินหน้าเลยเดินหน้า เขามาก่อนเขามาก่อน เดินนะเดินนะเอานามา โอ้ย ยังถอยเหมือนเดิมบอกว่าให้เดินหน้าก็ไม่เดินนะครับโอ้ย เสียนิดงามทรัพย์นะครับ งานช่วยวันนี้ เอานามาเลยนามานามา บอกให้ไอ้ เล็กเอาหน้ามันก็ไม่เอาหน้าเข้านะเอาหน้ามาเลย นาลงเอาหัวเสียบพอดี เอาหน้ามา เอาหน้าเข้าเลย เอาหน้ามากลับตรงนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าไม่ต้องถอย เป็นไหน คือบ่
คือคือ
คือมันบ่
เต็มแท้วันนี้นะ
<laughs> อ่า พอเสียนิดมาคุ้มงานให้เต็มแทนบ่ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นดินปนกันได้บ่นี่
มาเลยใส่เลย
มันกลับพุทธ ง่ายก่อนบ่ มันมีแต่ของไอ้
ก็ต้องเลี้ยว
ของสายแข็งนั่นแหละของตำรวจนั่นเขาบ่ได้ สายแข็ง ถ้าฝนตกในงานเขาได้ ขนาดร้อยเก้าหาไหมอันนี้สองร้อยสิบนะครับเนี่ย ท่านว่าสองร้อยสิบว่าสั่ง โอ้ใส่เต็มกล้องเลยเว้ย วันนี้ ทีมงานทรัพย์คุมงานให้นะครับ ตรงสระที่จะสูงกว่าเยอะเลย ไปไป โอ้ให้เพิ่นถอยมานี่เด้อเท่เท่อัดเข้าไปเลยเด้อ อ่า หนุ่มสายนิ่มนะ ครับตอนนี้กำลัง จะถึงหน้างาน แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนดินจากดินตับ เป็นหน้าดินดินตับมันหมดแล้ว ก็จะเร่งงาน โอ้รถไถยางห่วย ได้ คนขับ เป็นระดับ เถ้าแก่ใหญ่นะครับเนี่ย ประธานงามทรัพย์เลย <laughs> มาช่วยนะครับ มาช่วย วันนี้ มาดูทั้งรถไถ ทั้งรถดำรอง โชเฟอร์เนี่ย ถึงหน้างานแล้วครับ โอ้รถ รุ่นนี้ที่เขาได้หมดแล้วว่า แล้วของหัวหน้าใหญ่นี่แล้วที่เขาได้บ่ ว่าจะเร่งให้เสร็จ ก็มาติดฝน โอ้ไปทางนี้ง่ายกว่าติที่เรียกว่าจะไปทางนั้นล่ะ มันถมไม่เหมือนแต่ว่าเอาใส่ได้ไหม แต่ของปีใหญ่เราจะไปได้บ่ โอ้ จิเต็มอยู่จะนี่ไหมเนาะ
เต็ม
โอ้ รถไถ
รถไถบ่อยู่
รถ
รถไถอยู่
รถ รถไถ ยางหัว ตอนนี้รถ ไถ ติดดินนะครับหัวจุกขาด รอช่างไป ซื้ออยู่ อันนี้ก็เราถมหมดนะครับทั้งหมด เจ็ดแปลงนะครับเนี่ยที่ถมเสร็จไปแล้ว ได้อยู่มั้งเนาะ
ได้อยู่
ถอยเข้าอย่างเดียวครับตอนนี้ รถไถยังไม่ยางรั่วอีกงานเข้าเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ โอ้ ออกมาแล้ววัน งานเข้า อย่างใน หัวจุกขาด ไอ้ นี่ดินี่ โอ้ระดับ ผู้บริหารของงามทรัพย์นะเนี่ย ดึงสุดเลย มาช่วยนะครับ ขึ้นเมิดบอก
เตรียม
เดี๋ยว ตีเล็กก็กำลังเข้ามา ไอ้หนุ่มตีเล็ก เด็กสร้างงามสี มันที่เขาซี่ได้หน่อยเด้บ่บ่หลายปานนั้นหลายโพด
หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเด้
เกียร์หนึ่ง
ใส่หน่อยๆเออหน่อยๆบ่บ่หลายปานนั้นหน่อยๆเออหน่อยๆคันหลาย บ่บ่ได้ โอ้แสดงว่าดินมันหนักมาอีก เออ ขึ้นหมดเลยบัด ป่านนี้ดินตัวนี้แห้งทมบ่ขึ้นดีกว่า อ๋อ ทั้งฝนตกทั้งเป็นหน้าดินนะช่วงนี้ งานเข้าเลย โอ้ตัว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  มัดมัด รุ่นนี้มัด มัดมัด ตีเหล็ก ครับตอนนี้กำลังเลิกงานนะครับ ตีเล็กกำลังทำความสะอาด ยกดำ เอาดินออกนะครับให้สะอาดสะอ้าน
เดี๋ยวลงก่อน
วันนี้รถไถยางรั่ว
เดี๋ยวลงก่อน
กว่าจะวิ่งเข้ามา โอ้ ข้างเละหมดเลย รถไถยางรั่วอีกคันหนึ่งนะครับผมเลย วิ่งไปซื้อยางในเพิ่งเสร็จ ถนนนี่โอ้ยสงสาร แหนบนะครับเพราะเรา ห้างนามศรีรุ่งเรืองสายดูแลรถนะครับ ต้องรถ ต้องดูแลเขาให้ดี ทางเละมากเลย รถไถวันนี้ยางรั่ว เปลี่ยนเสร็จนะครับวิ่งเข้ามาจากตัวเมืองขอนแก่น สาย เป็นยังไงตีเล็ก ตีเล็กกำลังทำความสะอาด กับ เปิ้ลรายวันนะครับ เปิ้ลรายวันก็มาแล้ว สารวัตรเสมนะครับ หจกนามศรีรุ่งเรืองนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นไงครับสร้างเปิ้ลหันหน้ามาเนี่ยคือบ่แล้วบ่มือนเออ ต้องให้เสียบเนี่ย นี่ก็สายดูแลรถนะครับเปิ้ลรายวันนะครับแกชอบที่สุดวันละสองพันห้า สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันละสองพันห้าไปด่วนเลย
ไกลแค่ไหนก็ไป
ถ้าได้สองพันห้า ของนามสีนี่มีแต่เหมากับงานเที่ยว รายวันไม่ค่อยได้เข้า ถ้ามีก็เข้าอยู่แต่ส่วนมากไม่มีลูกค้าจ้างต้องให้เพื่อนรายวันเข้าหน้างาน <laughs> พรุ่งนี้ว่าจะให้เสร็จนะครับ เป็นไงไอ้หนุ่ม เป็นไง สบายบ่มานี่ สบายเออ ไอ้หนุ่มเล็กนะครับมาเป็นเพื่อนตีเล็กนะครับ เออ เฮ็ดไอ้ บุบข้างในไว้น้ำเด้อให้มันเป็นหลังเตาไหมเพื่อฟ้าเพื่อฝนกบลงจังน้อย เออ สายนิ่มนะครับ ตรงนี้ว่าจะให้เสร็จครับ หน้างาน เสียทีอย่างเดียว ไม่ใช่ดินงานเหมานะครับเป็นดิน หน้าดินนะครับ เพราะว่าดิน ข้างล่างหมดที่ขุด น้ำท่วมบ่อ ก็ต้อง ขุดหน้าออกก่อนนะครับ ใครสนใจติดต่อ ถมดิน ทำโคกหนองนานะครับ ติดต่อได้นะครับ ห้างนามศรีรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับถมมาแล้วหนึ่งไร่สองไร่สามไร่ สี่ไร่ห้าไร่หกไร่เจ็ดไร่แปดไร่ถมเสร็จไปแล้ว วันนี้ก็ประมาณ ไร่ สองงานนะครับ ที่จะเสร็จตรงนี้ ฝาก กดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้ว เป็นหนุ่มตีเล็กทำความสะอาดใกล้จะเสร็จแล้ว ความรั่วรถ ทาง จะได้ช่องทางครับ ขอให้ฝนหยุดจริงๆโอ้ยทำงานยากทีนี้
เมื่อฝนตกแหม พ่อว่าสิบ่ให้หยุดอะ